ประเด็นเรื่องไทยกัมพูชาก็เกาะติดนะคะจากเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายก็มีการแถลงโดยทีมโฆษกไม่ว่าจะเป็นโฆษกกองทัพบกนะคะมีทั้งทางโฆษกกลาโหมโฆษกกระทรวงการต่างประเทศโฆษกประจำสำนักนายกก็มีการแถลงโดยภาพรวมก็คือความชัดเจนเรื่องปฏิญญาสันติภาพสรุปก็คือเราถอนบางข้อเนาะเรื่องอาวุธเราไม่ถอนละ
ใช่ คือระงับบางข้อ
ระงับบางข้อการกู้ทุ่นเราเดินหน้ากู้ทุ่นระเบิดต่อไปปราบสแกมเมอร์เคลียร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์เคลียร์บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วทีนี้คำถามตัวใหญ่ๆก็คือมันเดินมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยสถานการณ์ระหว่างไทยและกัมพูชาเราจะจบเรื่องนี้ได้อย่างไรนะคะเมื่อวานคุยกับโฆษกรัฐบาลไปแล้ววันนี้เราจะคุยกับความมั่นคงกันบ้างทางกองทัพกันบ้างนะคะต้อนรับพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะเสตอสคะ
สวัสดีครับเสตอครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสำราญแล้วก็คุณหมิวครับ สวัสดีครับ
ประเด็นเรื่องไทยกัมพูชามันมันจะจบยังไงคะเราต้องเดินเกมยังไงกับกัมพูชาต่อไปหลังจากนี้คะ
เอ่อคือตอนนี้ในส่วนที่เราทำก็คือเราทำในเรื่องที่มีความจำเป็นนะครับ แล้วก็มีผลกระทบกับเรา ในสี่เรื่องเหมือนเดิมนะแต่ว่าเราเราไม่ได้อาจจะไม่ได้ไม่ได้ กังวลกับทางฝ่ายกัมพูชาแล้วนะเราก็ต้องเคลียร์ทุ่นระเบิดก่อนนะครับแล้วก็ทำในเรื่องสแกมเมอร์แล้วก็เรื่องของจัดระเบียบพื้นที่บ้านหนองจาน นะส่วนเรื่องอาวุธเนี่ยเรา เราเราขอสงวนสิทธิ์ไม่เราเราไม่ได้ดำเนินการนะครับ
อืมไม่ถอนอาวุธแล้ว
ครับผม เพราะนั้นเนี่ยเราจริงๆเนี่ยคือสิ่งที่เราทำ
ค่ะ
แต่ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะที่เราก็ เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆก็คือเรื่องความร่วมมือ แล้วก็ท่าทีของการเป็นยังมีท่าทีของการเป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะครับ สิ่งที่สำคัญคือมันอาจจะไม่ได้มองทางด้านกายภาพอย่างเดียวมันอาจจะมีเรื่องของการสื่อสารด้วย
ครับ
อย่างในห้วงสัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นในสามเรื่องเนี่ย ที่เห็นว่ากัมพูชาเนี่ยยังใช้เทคนิคของการสื่อสารเนี่ยทำให้สังคมโลกเข้าใจผิดนะก็คือเรื่องเอ่อเรื่อง กล่าวหาเราใช้อาวุธนะที่บ้านหนองจานใช่ไหมครับ แล้วก็มีเรื่อง ทุ่นระเบิดที่พยายามที่จะบอกว่ามันเป็นทุ่นระเบิดใหม่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นก็คือบอกว่าเรามี เจ้าหน้าที่ทหารพรานอย่างเงี้ยก็ประพฤติไม่เหมาะสม
อืม
ไปมีเรื่องของการปล้นการ ขืนใจอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งทั้งหมดเหล่านี้ผมว่าใน มันเป็นเรื่องสำคัญก็คือแสดงว่ามันก็ บ่งบอกถึงยังยังมีความไม่เป็นไม่เป็นมิตรนั่นแหละนะ
ครับ
ก็ยังพยายามที่จะแต่ก่อนตอนช่วงที่มีการหยุดยิงเราก็ถือว่าเรื่องนี้เรื่องการให้ข้อมูลข่าวสารบิดเบือนหรืออะไรที่ที่ พูดในเรื่องที่มันไม่มี ข้อเท็จจริงอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของการยั่วยุ มันก็ถือว่าเป็นการคุกคามอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับขณะนี้เรื่องก็เป็นลักษณะแบบนี้ฝ่ายเราเองก็เตรียมความพร้อมนะเพราะว่าก็คง อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่ามันคาดเดาได้ยากต้องเรียนแบบนี้นะครับเราก็ต้องเตรียมความพร้อมอย่างสูงสุด
ค่ะ อืมๆๆ
ในในระดับของเราไว้นะครับ เราก็เห็นว่าอย่างล่าสุดอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าที่จะเกิดเรื่องของ
อืม
การแอบเข้ามาวางทุ่นระเบิด
ครับ
เพื่อจะมา เรียกมามาทำร้ายอะไรมันก็คือการยังใช้อาวุธอยู่อะไรอย่างที่ผมเคยเรียน มันคือการใช้อาวุธอยู่แต่ว่ามันลักษณะปกปิดซ่อนเร้นมากกว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะครับ
นิดเดียวที่ที่เมื่อวานเสตอแถลงแล้วบอกว่ามีหลักฐานการ
ครับผม
ดูในคลิปมือถือของเขมรนะนะ สอนวิธีการวางทุ่นระเบิดวางโน่นวางนี่เราเอาหลักฐานนี้ไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้างครับ
คือขณะนี้เราหลักฐานส่วนนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่เราจะสื่อสารไปกับองค์กรที่เกี่ยวข้องในระดับนานาชาติ
อ๋อ
นะครับ ต้องให้เขาเห็นเพราะว่าเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยจริงๆกัมพูชาเนี่ยหาประโยชน์อยู่กับการทุ่นระเบิดด้วยก็คือได้เงินทุนสนับสนุน เราก็ต้องต่อสู้ให้ชนะว่ากัมพูชาเนี่ยได้เงินไปแต่อาจจะใช้ผิดวิธีด้วยซ้ำ ใช่ไหมครับนี่กรณีหนึ่งก็คือเรื่องของเราเองต้องต้องให้สังคมโลกหรือองค์กรที่สนับสนุนกัมพูชาเนี่ยได้ได้รู้ในข้อเท็จจริง อืม
ครับ
ส่วนนั้นก่อนส่วนอีกอันหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเรื่องขององค์กรที่เกี่ยวข้องกับทุ่นระเบิดก็คือออตตาวา
อ่า
ใช่ไหมครับว่าเขาเนี่ยมีการละเมิด ส่วนภาพรวมอาจจะเป็นสังคมโลกทั่วไปทั้ง ยู เอ็น ทั้งประชาคมโลกก็ไปดูว่ากัมพูชาเนี่ย ไม่ยอมปฏิบัติตามข้อตกลงหรือหรือข้อสัญญา นะหรือปฏิญญาอะไรก็แล้วแต่ที่มีต่อกันก็คือยังมีโอกาสยังยังคุกคามเราด้วยอาวุธอยู่ คือคือสิ่งหนึ่งอ่ะผมว่าเราต้อง เอ่อเรื่องพวกนี้มันมันก็มีความสำคัญคือสภาพแวดล้อมอ่ะมันก็ต้องทำให้เห็นว่า กัมพูชาเนี่ยมีความ มีปฏิบัติต่อไทยเนี่ยไม่เหมาะสมจริงนะครับเมื่อสภาพแวดล้อมมันไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็ คราวนี้ก็ แล้วแต่ไทยแล้วว่าไทยจะมีมาตรการอย่างไรครับผมจะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเรื่องต่างๆเนี่ยดูแล้วนี่ถ้าเป็นไปตามที่หลายฝ่ายแถลงเมื่อวานนี้นะเรื่องจะไปถึงต้นตอกันหลายที่ออตตาวาก็ดี
เป็นแบบนั้น ครับ
ยู เอ็น ก็ดีใช่ไหมน้องเหมียวโน่นนี่นั่นนี่รอบนี้น่าจะถึงมือใช่ไหมถึงมือหน่วยตั้งต้นเลย
ครับ ครับ คือเราก็ต้องเอ่อเราก็ต้อง อาจจะต้องขยันในการที่จะบอกกล่าวไป
ฮะ
นะครับส่วนกัมพูชาเองเนี่ยก็พยายามที่จะเอ่อ ตอบโต้นะหรือปฏิเสธมาตลอดเราก็ต้อง ยืนยันกลับไปก็ต้องต่อสู้กันในเรื่องนี้ครับผม
ครับ
อืม เมื่อวานก็มีสื่อในกัมพูชาที่รายงานข่าว ซึ่งทางกองทัพก็ยืนยันแล้วว่าเป็นข่าวปลอมนะคะ ประมาณว่าเราจะมีการเปิดปฏิบัติการจะบุกกัมพูชาวันนี้หลายคนก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วกัมพูชาจะรายงานข่าวนี้ขึ้นมาลอยๆ หรือว่าจริงๆแล้วกัมพูชามีสายอยู่ในไทยหรือเปล่าคะเสตอส
คือผมว่ากัมพูชาน่าจะประเมินจากว่าเขาเองได้กระทำต่อไทยไว้เยอะมากกว่านะครับก็เลยคิดว่าอืมยิ่งไปใช้อาวุธด้วยในบางพื้นที่นะ
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็อาจจะบางพื้นที่เราก็อาจอาจจะไม่ได้เป็นข่าวแหละเราก็ไม่รู้ว่า แต่ละตำบลแต่ละพื้นที่นั้นๆเนี่ยมันมีเอ่อมันมีเรื่องของเอ่อความไม่เอ่อเขาเรียกยังมันมีความขัดแย้งอะไรกันอยู่
อืมอืม
นะครับ ซึ่งมันก็คงในบางพื้นที่ก็อาจจะไม่ได้เป็นข่าว นะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาก็คงรู้ว่าฝ่ายไทยเองเนี่ยก็ต้อง ต้อง ต้องเตรียมความพร้อมนั่นแหละว่าง่ายๆนะอ่าก็เลยอาจจะพูดดักทางกันครับผมใช่ฮะครับผมครับ
ต้องเตรียมความพร้อม อ๋อก็เลยปล่อยข่าวมา หรือว่า
ก็รู้ว่าไทยคงคงไม่พอใจแต่เพียงแต่ว่าไทยเองก็ต้องเอ่อ ดำเนินการไปตาม ตามหลักสากลก่อนครับผม
ค่ะเอ้ามีมีจุดปะทะกันที่ไม่เป็นข่าวด้วยเหรอคะ
ผมหมายถึงว่าความขัดแย้งอย่างเช่นเราจะเห็นว่า
ยั่วยุกันไปมา
บางทีก็มีปากมีเสียงกันหน้านั่นืไปมาเพราะฝ่ายไทยเองก็ก็เราก็ยอมรับว่าเราต้องพยายามจัดระเบียบเข้าไปครับ
อ ม ค่ะ
อ่า
ครับผม
ค่ะ
มันก็พอเราทำอะไรเขาก็จะจะทักจะท้วง จะขวางอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันแต่ละพื้นที่มัน อาจจะมีลักษณะแบบนี้อยู่บ้าง
ค่ะ
เพียงแต่เราอาจจะเพิ่งเห็นที่ปราสาทชนาเมื่อวันสองวันก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
แต่พื้นที่อื่นก็น่าจะมี
อ๋อ
คือเราก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นเหมือนแต่ก่อนแล้วอะเรา เราคงต้องทำอะไรที่
เราก็แข็งขึ้น
เราแข็งขึ้นครับแล้วเราก็คงต้องดำเนินการในสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่า บางครั้งเนี่ยก็แล้วแต่ศิลปะของของหน่วย
ค่ะ
อืม
ที่เป็นผู้ปฏิบัตินะเขาอาจจะยังไม่ อาจจะเมื่อ ท้วงก็คุยก็ถอยบ้างปลนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบ่งรับแบ่งสู้กันอยู่แบบนี้แหละครับ
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้ฮุนเซนนี่เขากล่าวหาว่าฝ่ายไทยเนี่ยยั่วยุตลอดนะมียิงหนังสติ๊กไปยั่วยุตรงนี้เสียต๊อดอยากจะบอกอะไรกับฮุนเซนไหมคะ
อันนี้เรื่องเดิมผม ผมว่าเราเรื่องของ การสื่อสารที่มาจากฝั่งกัมพูชาเนี่ย ผมว่าความน่าเชื่อถือไม่ไม่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับ
คือเชื่อไม่ได้ใช่ไหมคะ
มันจะ เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้เพียงแต่เราก็ยอมรับว่ากัมพูชาเพียงแค่มีทิศทางการสื่อสารที่ที่เหมือนกับ เป็นเอกภาพซะหน่อยก็คือผู้นำพูดอะไรรัฐบาลพูดอะไรทุกคนก็จะพูดคล้อยตามกัน
ค่ะ
ก็จะไม่ได้ไป ไปพิจารณาองค์ประกอบปัจจัยอื่นในเรื่องเนื้อหาหรือข้อเท็จจริงอะไรเท่าไหร่นะครับมันก็จะได้แต่ความถี่ แต่ว่าคุณภาพของข้อมูลเนี้ยอาจจะไม่ได้เพราะบางทีมันเป็นเรื่องเท็จครับ
คือเอาง่ายๆก็คือฮุนเซนคือปั่นไปเรื่อยถูกไหมคะ
ครับ ครับผมครับ
เมื่อวานนี้เขาพูดถึงเรื่องเฉลยศึกด้วยนะคะแล้วก็ซุ้มเสียงที่พูดเนี่ยสดุดีว่าเป็นวีรชนก็มีการแจ้งไปยังครอบครัวว่าให้ภูมิใจเหมือนเขาเขาลอยแพสิบแปดเฉลยศึกแล้วไหมคะ
เหมือนว่าพลีชีพไปแล้ว
คือจริงๆเนี่ยอ่าจริงๆถ้าเราพูดถึงเรื่องนี้ผมว่า เขาทางกัมพูชาไม่ค่อยได้สนใจผู้สูญเสีย ผู้บาดเจ็บเท่าไหร่นะก็แต่ก่อนตอนที่เรามีสถานการณ์ในห่วงเดือนปลายเดือนกรกฎาคมเราก็จะเห็นว่าเขาก็ เหมือนทิ้งขว้างเลยซ้ำไปนะครับเราเองต้องเป็นคนนำส่งนะผู้เสียชีวิต
ค่ะ อืม
เราเองต้องพยายามบอกว่าต้องต้องมามาทำการเก็บนะอะไรอย่างเงี้ยนะเรามองในมุมของของเพื่อนทหารด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
เราจะเห็นว่าไม่ได้รับการตอบสนองอะไรเลยตรงนั้นนะนะครับเพราะฉะนั้นมันมันพอเป็นเรื่องแบบนี้เราไม่คิดว่าว่า โดยข้อเท็จจริงเนี่ยจะจะให้ความสนใจอะไรอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าฝ่ายไทยเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันเป็นไปตามกฎกติกาของสากลเขา
ครับ
ในเมื่อมีท่าทีคุกคาม กับเราใช่ไหมครับเราก็ เอาเข้าไปควบคุม แล้วเราก็ปฏิบัติไปตามหลักสากล นะควบคุมยังไงมีสองคนแรกที่มีอาการป่วยเราก็ปล่อย เราจำเป็นต้องส่งคืนเพราะมันเป็นไปตามกฎหมายสากลนะครับเราก็คืนไปเหลือสิบแปด นะเราก็ต้องควบคุมไว้นะครับแล้วก็จนกว่าความลักษณะของการเป็นปฏิปักษ์มันมันมันมีความ มีแนวโน้มที่เป็นบวกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยลดระดับลงแล้วนะที่มันมีภาพที่มันเชิงมาจากนิดนึงเราก็จะดำเนินการไปตามกฎกติกานั้นนะครับครับ
แต่ก็ครับอันนี้เดี๋ยวที่ย้อนไปเรื่องเรื่องการที่เราไม่ถอนอาวุธหนักเนี่ยนะด้านหนึ่งก็เขาโอเคเรากำลังเคลียร์ทุ่นระเบิด แล้วก็เพื่อรักษาชีวิตความปลอดภัยให้กำลังพลนะ
ใช่ครับ
อ่ามันมีนัยยะอย่างอื่นอีกไหมหรือว่าเป็นเพราะเรารู้ว่าเขมรเองเขาก็ไม่ถอนเลยเขายิ่งเสริมกำลังมาเพราะมันมีข่าวอย่างนี้จริงๆ
ครับ
จริงไหมฮะ
มีข้อมูลทางด้านการข่าวมีนะครับบางทีผมเห็นสื่อก็ ก็มีข้อมูลแบบไม่เป็นทางการนะนะ
ว่าเขาเสริมมา
ว่าผมถึงบอกว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยในทางการข่าวเราถือว่ากัมพูชาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันคือความไม่จริงใจแต่ว่าโอเคในช่วงแรกที่เรามีปฏิญญากันที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยเราก็เห็นว่าเออเขาก็ถอนนะเรื่องอาวุธยิงระยะไกลแต่มันยังไปไม่ถึงในเฟสอื่นๆไง นะครับอาวุธยิงระยะไกลเขามันมันเคลื่อนที่ได้ง่ายอยู่แล้วเขาก็อาจทำให้เห็นเพื่อต้องการประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งแต่ว่าเฟสอื่นๆมันยังไม่ได้เห็นแต่ในนี้มันมันมาชะงักซะก่อน
อืม
นะมันมาชะงักซะก่อนแต่ถามว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะเราก็จะเห็นว่าไม่ก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะที่จะลดระดับกำลังเท่าไหร่เพียงอาจจะ เป็นภาพอาจจะต้องการภาพ
ภาษาชาวบ้านคือจัดจัดฉากหน่อยว่างั้นเถอะ
ในห่วงที่หลังจาก เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้
อ่า
เพราะนั้นเราเองก็ไม่ได้ไม่ได้ไป ไปคอยตามในสิ่งที่สื่อสารผ่านสังคมมาหรอก เราก็ต้องมองในองค์ประกอบอื่นแล้วเราถึงบอกว่าถึงแม้จะ จะมีการถอนอาวุธหนักในช่วงนั้นเนี่ยแต่เราเองก็ยังเราก็ยังเตรียมพร้อมของเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็กำลังพลเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หย่อนลงไปหรือลดระดับอะไรลงไปนะครับยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับผมแล้วผมก็บอกว่าถึงแม้จะอยู่ในสถานการณ์การถอนอาวุธหนักกันในช่วงนั้นแต่ว่าเราเองก็ในส่วนอื่นๆมันก็ยังคงความสมบูรณ์ไว้ตามให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ครับผม
ก่อนหน้านี้มีการแชร์ข่าวในโลกโซเชียลว่ากัมพูชาได้มีการเคลื่อนย้ายรถถังปืนใหญ่มามาแถวแถวภูผีมั้งคะแล้วก็หันปากกระบอกปืนมาฝั่งประเทศไทยตรงนี้ข้อเท็จจริงมันคือยังไงคะเสตอส
อืม
คือผมไม่ได้ไม่ได้ไปลงรายละเอียดตรงนั้นน่ะแต่ว่ามันก็คือที่ผ่านมามันก็ทำให้เราเชื่อว่าเป็นไปได้ครับ
มีเสริมจริงใช่ไหมคะ อ๋
เราก็เลยไม่ได้มองเรามองแต่ฝ่ายเราเองเนี่ยมีความพร้อม
อ อ่าฮะ
ใน กับสถานการณ์ทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
คือคือคือ
ฝ่ายเราพร้อมอืมอืม
ครับเพราะว่าพวกรถถังยานเกราะจริงๆมันยังไม่ถึง เขาเรียกเวลาที่จะที่จะถอนกันอยู่แล้วในช่วงนั้นมันก็เหมือนก็คงยังอยู่เหมือนเดิม
อ๋ออ่าอ่าอ่า
นะครับเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อมีพื้นที่ไหนไหมคะที่เราจับตาแล้วพบว่ากัมพูชามีการเสริมกำลังเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญและค่อนข้างเปราะบาง
อืม มีแต่ว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องก็ก็ขออนุญาตว่าไม่ไม่บอกสื่อดีกว่านะอ่าเพราะว่า
แต่มีเนาะมี
มา อ่ามีครับมีครับผม
แปลว่าเขาอาจจะวางแผนอะไรเอาไว้ถูกไหมคะ
ก็ อ่าแล้วแต่จะพิจารณาครับผม
อืมอืมแต่เราก็เตรียมพร้อมอยู่แล้ว
นะ คือแต่ก็ยังเชื่อว่าน่าจะเป็นแผนในการป้องกันมากกว่าเพราะว่ากัมพูชาก็คิดว่าเอ่อคือเขาเองเมื่อปฏิบัติต่อไทยก็คงคิดว่าไทยน่าจะ น่าจะมันมีบางอย่างที่มันยังดูไม่ไม่เรียบร้อยอะนะไทยก็น่าน่าจะกังวลอยู่เพราะนั้นเขาก็คงต้องกังวลว่าไทยเองเนี่ยยังคงมีความ ในพื้นที่บางพื้นที่ก็ไม่พอใจอย่างเช่นกรณีมาเข้ามาวางทุ่นระเบิดอย่างเงี้ยเขารู้แน่นอนว่าเราเองต้องต้องต้องไม่พอใจนะครับครับผม
ในสายตาของเสตอสส่วนตัวนะโดยรวมแล้วนี่จนถึงนาทีนี้นี่เขมรยังเป็นเขมรคนเดิมไหมหรือว่า ทำท่าจะดีขึ้นมาหน่อยหรือว่าแย่กว่าเดิม
ยังไม่ชัดยังยังยังไม่ยังไม่ชัดเจนว่าว่าว่ามีท่าทีที่ ที่ดีขึ้นจากเดิมนะครับ
เอ่อ
ตรงนั้นยังไม่ไม่ค่อยเห็นเฉยๆครับเพราะว่า
ยังมองไม่เห็น
ข้อพิจารณาที่เราพิจารณาเนี่ยประชาชนทั่วไปกับทหารอาจจะมองต่างกัน
อืม
ครับผม
อืมอืม
ทหารก็เรามีข้อมูลทางด้านอื่นที่มันมาทางด้านการข่าวด้วย
ค่ะ
อ๋อ
ดังนั้นโดยสรุปมันก็เราเองก็ไม่ได้ไม่ได้ไว้วางใจอะไรหรอกครับ
ยัง
ค่ะ
ครับผม
วางใจไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
ครับผมครับ
เอ๊ะเสี่ยต้อยคะการทำงานของกองทัพในภาพรวมเนี่ยเราเจอแรงกดดันจากฝ่ายการเมืองหรือว่าเรื่องภาษีสหรัฐบ้างไหมคะ
อืมตรงนั้นตรงนั้นอาจจะอาจจะไม่ได้อยู่ในระดับของกองทัพบกเราเองเนี่ยเราต้องยึดหลักของการปกป้องอธิปไตย
อ๋อคือเป็นอิสระอยู่แล้ว
นะครับ และก็ดูแลผลประโยชน์ในเรื่องเอ่อพื้นที่ชายแดนนะก็เลยอาจจะไม่ได้ในมิตินั้นน่าจะเป็นในระดับรัฐบาลมากกว่านะครับแต่ดูท่าทีท่านนายกท่านก็
ค่ะ
ท่านก็ได้สื่อสารนะว่าเราเองต้องยึดความถูกต้องและเหมาะสมนะครับ
อืม
มาเป็นหลักก่อนเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันมันกระทบต่อกำลังพลแล้วมันก็กระทบต่อ ภาพรวมของงานความมั่นคงของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญที่สุดคือความไม่จริงใจของทางกัมพูชามันยังมันยังมีความชัดเจนในเรื่องนี้อยู่เพราะนั้นเราก็คงต้องต้องทำในส่วนที่เราคิดว่าเราควรจะทำครับผม
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณเสตอนนะคะ
ขอบพระคุณมากครับเสียต่อครับ
ครับผมครับครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะพลตรีวินไทยสุวารีนะคะฟังแบบนี้ก็อุ่นใจนิดนึงก็คือกองทัพและการเมืองดูเหมือนจะพูดคีย์เดียวกันนะ
ครับครับ ครับผม
ใช่แล้วก็สำคัญก็คือเนี่ยเราไม่ถอนกำลังนะ
ไม่ถอนค่ะไม่ถอน
ไม่ถอนไม่ได้ตรงนี้สำคัญมาก แล้วเราก็เคลียร์ทุ่นระเบิดของเราต่อไป
อืม
เคลียร์ในแผ่นดินของเรานะ
ใช่ค่ะ
ที่เขมรแอบมาวางไว้
ค่ะแต่ถ้าเกิดกัมพูชาหืออือก็
ว่า
ตอบโต้ตามกฎการใช้กำลัง
ว่าไปตามกฎการปะทะการใช้กำลังที่ชอบธรรม
ช่วงนี้เราจะพักกันก่อนสักครู่ชมสิ่งดีๆแป๊บหนึ่งในช่วงอยู่ดีกินดีนะคะและช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นข่าวเผ็ดร้อนเลยค่ะ